สวัสดีครับผมวชิระเพชรอภัยนะครับวันนี้มาทำใบงานที่ห้านะครับการควบคุมลิฟต์ครับ
อันนี้คือโปรแกรมที่เขียนไว้ใน ซี เอ็กซ์ Programmer นะครับ
หนึ่ง
เป็น ladder คร่าวๆนะครับ
ปวดเนี่ย
นี่คือที่เขียนไว้ใน ซี เอ็กซ์ Designer นะครับ
ได้เนี่ย
ทำการโหลดไว้แล้วนะครับ ทำการทดลองนะครับ
ไฟไฟลงหัว
สมมติเราเกิดกด
มึงก็ไปยืน
ลิฟต์เปิดที่ชั้นสามนะครับ
ไอ้เปามึงเหยียบขึ้นสูงๆเลย
ลิฟต์จะขึ้นนะครับ
เพื่อเหี้ย
ประตูจะเปิด
เอามันจะมันก็เห็นในพวกอันนี้ดิเนี่ย เห็นไหมยังดีเลย ไม่เห็นนะ
และห้าวินาทีครับจะปิดครับ
ไอ้เจมส์
ส่วนเราจะไปที่ชั้นสิบนะครับ แล้วกดนะครับ ลิฟต์จะขึ้นตั้งแต่ชั้นสี่ขึ้นไปครับ
หนึ่ง
มึงก็ไปให้ที่ร้านเขาถ่ายให้ก็ได้มั้ง
จนถึง
หนึ่ง
ชั้นสิบนะครับ
ไม่ตายแล้วทีหนึ่งหนึ่งหนึ่งไอ้
ประตูจะเปิดออกนะครับ
บ้านเมื่อไหร่บวช
ห้าวินาทีจะปิดนะครับ
บวชบวชพี่
ไอ้บ้าบวชไปแล้วบวชเนรไปแล้วไม่บวชแล้ว
ต่อเป็นกดหยุดทำงานทั้งหมดนะครับ
เออ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ